สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะ ย้ายแม็กโคร200มาลงหน้างานนะคะ ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอ้โห <laughs> เป็นไงเสี่ยเบียร์ อะไรขาว
ของแท้เนาะ นี่ครับของแท้ครับไม่มีอุปสรรคใช่ดู ยืนปุ่มใช่ ถึงที่ลงอย่างปลอดภัยนะครับผมนี่ของแท้ครับ แต่แมคโครใหญ่มากเลย FC นะครับใหญ่กว่ารถผมอีก ยางแบนเลยดูอ่ะ แบบนี้แหละแจ๋วเลยยาวๆ ขนได้เยอะครับ ถูกใจปลาเหลา ของแท้แล้วZX 200โอ้ติดสายไฟมานะ ปลาระวังสายไฟเด้อ ไม่โดนหรอก นี่ไหน ยุบยับยุบยับเลยวะ ก็ สุดจัดเลยครับ ขึ้นรถไป เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้ ย้าย200นะครับเพราะว่า ยังไม่มีโอกาสได้ย้ายนะครับ ผม สุดจัดครับ แต่ใหญ่มากเลยกี่ตันนะใครรู้บอกหน่อยนะทุกคน เกี่ยวเลยนะครับ มาตรฐานครับ ใหญ่ยาวๆ